กินจระกานึกว่าพี่ชีในใจมากันจากเร็วใน ก็ไต่ตาม สวัสดีครับ สวัสดีผวนพี่ผู้ลงเปลว นั่นแหละที่อยากใจใกล้พอไปเปลนี่ก็คิดว่าพี่เป็น แต่มาลอกกูว่าเจ้าใจกูเชื่อเพื่อ นี่มึงยังไม่เชื่ออยู่เลยเอาหน้าหนึ่งคนกู ขันไม่เม็ดเบียร์กูมาเชื่อไหม โอ้จริง ที่ผมไม่ได้เป็นผีผมนี่เป็นคน กันนี่ว่าคนคนก็เอ็นอยู่ไกลๆพี่ แม้ว่าเราโลกพี่โลกน้องกันนั่นกับพี่ เออวุ่นวายกันเลยตา พี่จะเชื่ออะไรไม่ทราบนะ จะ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 ก็ไหว อะไรนะ ว่าจะก็ไหว ให้ร้อยลาวจะก็ไหวกวัดใจก็ว่านี่ ภาษาไรล่ะนี่ไม่รู้แล้วด้วย ผมถามว่าคุณพี่นี่ชื่ออะไร โอ้ผมนี่กวัดเจอแจว โอ้ยแจว ไอ้เปรตนี่ไอ้เด็กอะไรตัวไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวกวัดขวัญเสยไอ้ตัวนี้แรงแปรปลิกปลายวานอนเพื่อ เสยวันก้อนไปตากูกูก็ไปไหนมุยนาว ไอ้ร้อยมาน้อย ก็เรียกว่าว่าว่าไปจนไกล ออกก็ต้นไปจนไกลผมปั่นไกลกว่าหญ้าปั่นเนี่ยแล้วก็งูยังตวงรำมีปั่นปักเดียวจักกูตีประมาณนี้ปั่นไกลกูเดียวกันแล้วมานี่ปล่อยกัน ให้ตัวนี้แปรล้วนล้วน ลวงไอ้เด่นเวียงน่ากลัวแล้วพอมเจอเวียงเจอเวียง กูไม่เปรตว่ามึง ในในเจเปรตว่ากูเปรต มึงกินไม่ได้กวดก้อนนี่ได้ก้อนเบอร์ออกกูว่าจะบอกก้องโบราณนี่ไปใช้เบอร์อ่านจะบอกไอ้ขวดองค์โบราณ พอดีไปปอบเขาก็เขาบอกกับบ้านเขาอย่างกันในกล้องโบราณที่เป็นเนียงกูต้ามันเนียงไรโบกูเรื่องก็เป็นเนียงโบราณเนียงไหว กูดีใจว่าได้เนียงไหวใจเบอร์พอไปตึ้งเรื่องกันแล้วเนียงไหวนายเวียงผอมมัน เป็นเนียงไหวกันนายเวียงอะไร นายเวียงกันนายเวียงแล้วปักเนียงไหวเด้อ แล้วพี่เจ้าจะไปไหน ผมมาจากบ้านไม่เลยพัมครับ ไรพัม ในเลยพัมก็ว่ารำเพย อ๋อรักพอแล้วจริง ที่ทีนี้ ที่ผมตามลงไปชิมครับ ไปชิดจะมึงไอ้เปรตไม่ว่าไปชิมนี่ เอ้ไปชิมไปชิมกับพิมพ์ใจเอง พิมพ์ใจจะเป็นลูกสาวกับแม่รำเพย อันนี้เกตตัวปั้มเลื่อนได้ครับ อะไรนะ ปเกตตัวปั้มเลื่อนได้ครับ ไอ้บาทหลอกได้ไอ้ตัวปั้มที่เลื่อนได้กับวัดตามพวกที่ไล่เดือนนี่ โอ้แน่นแล้วจริง กูบอกแล้วว่าตัวนี้แปรล้วนๆ เอ๊ะทีนี้ ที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 นี้ก็บอกผมตะผมตบปั๊มแกตาเน่งครับเฮ้ยพ่อเหี้ย ไอ้เปรตได้ตบปั๊มเลยตาเน่งตบปั๊มก็วัดตามพบตาเน่งก็วัดแต่งงานนี่ โอ้เรื่องในฟิล์มเป็นแหละ กูก็ว่าแล้ววันก่อนสั่งกูต่างตีนบ้านดังนั้นอย่าปล่อยบ่หน่อยเออว่าเด็กกี่ลอกว่ะกูนี่แก่แล้วเด็กลอกก็เบอร์กูไม่ปล่อยถึงครึ่งเดือนก็แล้วเด็กกี่ลอกดอกกี่เล็กไอ้บาทหลวก เดี๋ยวเลขดอกกี่เล็กเปรตอยู่ พี่เป็นไงพี่นี่ จึงติดวัดตันนี่เจ็บเลย ผมนี่เชี่ยวชายจระเข้นี่เจ้าใจจระเข้ มันเลยจระเข้กูเลี้ยวพลิก จึงที่นี่ไปไหน ผมนี่เป็นหัวหน้ามโนราคณะจระเข้พาเพลิน อันนี้จึงเป็นบุรุราอันนี้บุรุบุรุราเพีย รับมังแต่ผมนี่รำดีรำเนียนมู่ชอบ รำเนียนมู่ชอบแล้วมู่ได้ชอบรำยาไปเพีย ไอ้เหลี่ยมเป๋ของมึง จึงนี่ก็เป็นโดราอันนี้โดราเพียรำมังอะจ๊ะจึงที่นี่วัดกันแล้ววัดเดือนเดือนเดือนไหนปีนี้ยังว่างไหม กรมไม่รับคืนน้อยใช่ไหมป่ะ คือคือคือไว้เอวตั้งเดือน ไม่รับโดราตั้งเดือนอันนี้ไว้รับตั้งเดือนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าวันเดียวเดียวโลกมวนทำอะไรปีเลี้ยงเดียว ป่ะโลกมวนน้อยเหล่า จ้าโดราประมวลสิ้นปัดลุงหน้าไม่ยังนี่ไงนี่ประมวลพุ่งเลยเล็ด ทีนี้เด็กก็รับโดราตั้งเดือนเด็กถึงกันแล้วเดือนหนึ่งกี่วันเนาะ แล้วโดราได้แต่ไม่รู้ว่าเดือนไอ้ห่าชู้จริง เดี๋ยวก็รู้โดราไม่รู้จักวันแล้วบัดที่เขา เดือนหนึ่งกี่วันเนาะคือเดือนหนึ่งนี้ตันลงตายโดยกลุ่มมันสามเมตร ตึงตาเรางงสั้นลงอ่ะ ฮะ แล้วสั้นลงเรนว่าเจ้าคมลงสามเมตรตึงเอาสั้นลงเจ้าเด้ยไอ้ คือถ้าลงตายด้วยกลมมันสามเมตรถ้าลงตายด้วยยนต์มันสามสิบจึงเมื่อไรเมื่อไรไม่ต้องลงลงแต่ยนต์ กูเก๊กตายห้อง กูตาว่าเดือนหนึ่งเอาแต่สามสิบวัน สามสิบวันเออลุยหมดนู่นก็เร็วเนาะ เดี๋ยวกูได้มาแต่น้อยลุยจริง ไอ้เลยวันผอมมึง เอากล้องแม่มึงมาวันหนึ่งกัน วันไหนวันนรกเลย สามสิบวันถึงแล้วกี่คืนนะ แปดคืนกูจัดตายโอ่งสามสิบวันก็มันสามสิบคืนไอ้ตุ้มสามสิบคืนถึงแล้วกูคืนหนึ่งเจ็ดพันนะ เจ็ดสามสิบตรง มามาเดือนนี้แปดร้อยได้นี่กูมันเลย รำกันตั้งเดือนได้แปดร้อยกำรวยนะ จึงจึงที่นี่แม่รับไปรำมันไรอะแม่คือว่าปฏิวัติบ้านวัวนากาศอยู่ อ๋อ แม่รับโรราไปรำแกบนใหญ่วัวนากาศไม่คือว่าป้าราตีสั่งน้ำนี่ อ๋อไม่ติดไม่ว่างเลย พอแล้วเตียนรู้ไรป้าสั่งน้ำแล้ว แต่รับไปสั่งน้ำรับนั่งได้จึงกวัดในรังอ่ะไม่นั่งอันนี้กวัดในรังเดี๋ยวนั่งไม่ใช่เล่นเรื่องรังในรังกวัดนั่งร้อยทีนี้ โอ้ลาว ในรังนั่งร้อยแล้ว ผมเวียนรู้ว่าไอ้เปรตนี่แล้วจริง เนี่ยนั่งเตียงเจ้งมายืนบนรังกูนี่ เจอนั่งเตียงเจ้งมากำดังตายโอ่งนะ ไอ้เปรตนี่ไอ้เชลมัน ที่เนี่ยติดตามสื่อมาลูกสาวแม่ลำเพย อันนี้ใช่ไหมลำเพยกันมาชิงเปรตกับโลกรุ่นเนอะอ๋อ เคยเห็นว่าวันนี้ก็ชิงเปรตกับโลกรุ่นนึงวะ เจอโอ้จังแม่ฟ้าปลีดไอ้ป่าดุ้มแหลนลบบานลืมลูกตัวห้ากันแหลมโซก ชิงชิงกูกลัวเลยแล้วก็ ชิงชาบติดพอล่วงไปกัน สวยแคบคนนี้ ทีนี้บ้านแม่ดำเพย ไม่ได้กำลังจะโดนลุกแค่รุ่นด้วยแกว่าตะปุ่มตามพอแกแต่งงานกับผมกับ ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ อย่างนี้ก็แล้วกันในวันนี้ไปบ้านแม่รำเพย ไปใช่ ไปสอบถามท่านดู ท่านมีปัญหามีความเดือดร้อนใจในช่วยเหลือท่าน ไปช่วยเหลือแม่รำเพย ใช่ ในบ้านแม่รำเพยไปทางไหน ไอ้นี่ไปทางนี้จ้องกดร้นกระทึ่งกับ ไปไปที่บ้านแม่รำเพย ทีนี้เอากันเลยนะไอ้แมวจาไอ้หมาเชว กว่าเรื่องกำแพร่มึงเก่งวันนี้ด้วนกับกู ตึงกันแล้วกวัดดื้อว่าพลวนอ่ะ ให้เลยดื้อว่าพลวนกวัดด้วนว่าพลือเลย อ่านี่มุมเปเด็กไหว้ครูนะเจงกู คือเรื่องกำแพร่ตามใจตามได้มึงตอบไอ้นี่ผมมีตามเดินก่อนตามมาไปตามจนว่าบันดัก ก็ว่าไก่ได้เด็กแกงกินไม่ได้ ไก่แกงกินไม่ได้ไก่ชนแพร่ ปิดไก่ตายบาทปิด ไก่ไก่ได้แกงกินไม่ได้ไก่เด็กกินไม่ได้ก็คือไก่แอกที่แกงกินไม่ได้ ไอ้นี่ไก่ได้ไก่ไม่พ่อเลย ไก่ได้ไก่ไม่พ่อก็ว่ากอไม่พ่ออยู่ฮะ ไอ้ตาใหญ่นี่เด็กก็ไม่พ่อ ตาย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  จริงๆผมจำดูว่าบรรดาปลาที่เดี๋ยวกลัวกินดี ไอ้เด็กไก่แกงกินไม่ได้พอปลากลัวกินดี ปลากล้วยปลาพิษปลายางพิษแต่ป้าแม่ไม่ได้กลัวกินดีก็ว่าปลาเวทเลย ให้ได้เป็ดว่า ผมยอมกับ ไม่ก็แกมือต่อกับผมลาก วิ่มือเปื่อนมันหนาตายโอ่งนะต้องนักเรียนรามเพื่อนเราเนี่ย ตัวกับเด็กรามน่ากลัวแหละ เอาเลยนายไม่เอาใจมาเจว เรื่องกำเรก็มึงเก่งวันนี้แต่ใจกูตามได้มึงตอบได้ไหมตอบได้ไหมเด็กก็ว่าลงเต้มาลามดิ ไม่รู้เต้มาลาม ก็ว่าตามมาแล่เนี่ย นี่กูผมตามรักไอ้นุ้ยไปแล้วเนี่ย เต้มาลามตามมาแล่ ตอนเดียวกูตามมึงตึงเจอจังหวัดมึงตอบกูได้เป็นกำเรผมตอบได้ไหมเอาเสียก่อนเลยจังหวัดแรกปัตตาลุงพุ่งตลัด นครนนกา สุราษฎร์ราชรูปัตตานีปีตนัด ตรงราชจากรุงสตูลจุนตา ป่ะ สตูลตุนตาจากรุงตรงกล้าครั้ง <laughs> สั่งไว้เพื่อน เป็นไง เป็นไงกับเด็กราม สั่ง ตึงก็เรียกว่าจังไม่ปักก็เรียกว่าจัง แต่มึงแปลจังนี่ลายกูได้เรากูบวชในขวาป้าบ้อมหมด <laughs> สั่ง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  น่าเศษเลย ก็เรียกว่าจังเออไม่ปักก็เรียกว่าจังเออนี่ <laughs> สั่งเฉยๆไว้เพื่อน จังเฉยๆเออจังเฉยๆก็ว่าเฉยจังจัง <laughs> แต่ตาแต่จังไหนตายโอ้งใจเฉยๆก็ตำแหม่มไรลาว สำคัญวันแต่มีแปรตายโอ้งไป เจ้านำหน้านี่ปาโดรามาตามนั้น เจอผู้คนมากมายนี่ตั้งใจว่า ตีกรองตุงมูลตัดปนาลูกแกงาแม่ไม้ งานนี้ยายรำไป ยายลูกแกงาแม่ไม้ งายายรำไป พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ ตอนนี้คือผมจะตัดว่า เจ้าใจเจ้าราคาที่เดินทางมายังบ้านแม่รำเพยอย่างเรียบร้อย เรียกก็สอบถามถึงความเดือดร้อนของแม่รำเพย แม่รำเพยบอกว่าสิ่งที่เขาอยากจะพบอยากจะเจอตอนนี้คือลูกแล้วก็ผัว นี่ที่เจ้าราคาได้ปลาก็เดินทางติดตามสืบมาลูกผัวของแม่รำเพยไง เดี๋ยวนี้ออกจากบ้านแม่รำเพยไปแล้ว คนนี้จะเจอกับใครที่ไหนก็ติดตามนิยายกันเราต่อไปอีกทีครับ ความไม่แน่เปลี่ยนแปลงกระแสโลก ส ขหรือโศกเป็นทางอย่างความฝัน สุขด้วยจิตเป็นสุขทุกนิรันดร์นิพพานันแสนสว่างทางควรเดิน พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่จากต่อไปนี้ กระผมจะนำท่านมาพบกับมหานครลับแลประเทศ เป็นดินแดนของท่านกษัตริย์พัตรา พระบิดาประกามาศและก็ธิดาสาวประกาทิพย์ วันนี้เจ้าหญิงประกาทิพย์ขึ้นจากหาผู้อื่นพ่อ ที่จะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันนั้น ก็ติดตามในนิยายกันเราต่อไปอีกทีครับท่าน เงินสงครามที่พยายามจะกระไง มีแต่ตายกับวิโยค หน้าตาหน้าโรคเราตาตาโรคเรา แต่งานตายดาดืนละนี้เป็นหมื่นพัน ลูกเมียนั้นกว้าวแล ได้แต่จะแงก้อย ฉันผู้ใหญ่ในกองทัพนั้นรับสุข แต่ความทุกข์ของพระเจ้า ป่าเงาก้อย ได้มำนานแต่ละวันนั้นแสนน้อย อย่าล่องรอยตามเจีย เดี๋ยวลูกเมียจะพึ่งใคร งอนดังลับแลนักรา งอนนี้กราบต้อง นังลับแลนักรากราบต้ม งงบรมราชินีนี่ไปไหน ประกาศติดาสาวแสนสาวใจ ต่อมาได้จะเริงรื่นบิดาลูกจะชื่นในอุรา เสด็จพ่อเบียคะ อะไรลูกทิพย์เสด็จแม่ไปไหน ประกาศทิพย์คิดถึงเสด็จแม่อย่าร้องไงแต่ลูกทิพย์ ถึงแม้ตอนนี้จะร้องห่มร่ำไห้ก็น้ำตาก็เธอก็เป็นสายเลือดเสด็จแม่ก็เธอไม่มีวันที่จะกลับมาเตยอีกแล้วอ่ะนี่เสด็จแม่ไปไหน ประกาศทิพย์คิดถึงเสด็จแม่อย่าร้องแต่พี่กองยิง องยิงเราว่องเราไม่หรือว่าไม่ไม่มีวันครับอ้าว นั่นเพิ่งเป็นใครมาจากไหนเราไม่เคยเห็นหน้าอีฉันชื่อปาวกะ แต่ก่อนฉันเป็นเมียก็บีแจวก็ฉันรบกับพวกฉันนี่พวกมาอยู่นี่กะ โอ้หนีสามีมาอยู่ที่นี่ค่ะทำไมต้องหนีฉันเบื่อเลยกับพวกฉันเมารุงเมาขำกะ เมาเลยควรรำคาญกะ ในชาตินี้ชีวิตนี้ฉันไม่คิดแล้วเรื่องผัวฉันไม่มีเหรอ ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยมีผัวเรื่องพวกไม่เคยมีแค่หน้ากูนอนหนอเกียดก้นกะ โอ้งั้นเหรอ นี่เสด็จแม่ไปไหนไม่ทราบอีกแค่เสด็จพ่อก็อย่างนี้ลูกทิพย์ เสด็จแม่ก็ตัวได้ยังไงทราบตุหลังจากที่ได้เกิดสงครามสมัยนั้นแต่ทำไมจะต้องมีสงครามปกติที่เครียดสงครามไม่มีใครรักชอบพอสงครามหรอกสงครามเกิดขึ้นที่ไหนต้องมีแต่คราบเลือดคราบน้ำตาเกิดขึ้นที่นั่น แต่ทำไมจะมีสงคราม สงครามทั้งหลายเลยพ่อไม่ได้เป็นคนก่อมันขึ้นมาหรอก ไอ้ราชานครินทร์ต่างหากเราไปเป็นกษัตริย์ที่ขายสงครามมันครีตาท่านปฏิประมันคอนรับเลก็เราเชิญเสด็จแม่ก็ตัวได้ไงทราบตัวได้กับสงคราม เสด็จแม่ไงทราบตัวได้กับสงครามใช่ เพราะฉะนั้นประกาศที่จะกราบเท้าติดพ่อเนี่ยติดตามสืบมาเสด็จแม่นี่ทิพย์ ตัวเป็นลูกผู้หญิงเดินทางกลางดงกลางป่าก็อันตรายเข้าใจไหมที่มีกลัวหรอกที่เดียวเดินทางติดตามสืบมาเสด็จแม่ติดพ่อบีกาทิพลาคอดิประกาศทิพไปซะแล้ว เอออีเปล่า พี่คะมึงนี่เป็นไม้อีฉันเป็นไม้ค่ะ แล้วไม่คิดจะมีลูกมีผัวบ้างเหรอ แอบคิดเหมือนกันยังไม่เจอผู้ชายที่ทุกใจค่ะ แล้วผู้ชายในโรงกติกับมึงอยู่ในลักษณะไหนคือฉันเป็นคนรักกายได้ทั้งเพศอะประการแรกรวยประการที่สองลอกอะประการที่สามดีประการที่ที่ทำแต่งานล่าไม่กินยาไม่ซบเมียตุบัตตุกสตังใดแต่ได้ไงฉันมดตามนี้พ่อค่ะ โอ้งั้นเหรอพี่คะทีนี้ถ้าสมมติมันมีผู้ชายคนใดคนหนึ่งก็ชอบพอมึงอะอีฉันแรกก่อนก็เป็นใครอีกอะ แต่สมมติผู้ชายคนนั้นก็อยู่ในลักษณะของผู้นำอะ นี่บ้าบ้าบุชาเมืองชีพชาติแล้วนี่ก็แล้ว ท่านเด็กขึ้นควันกินหัวบ้านคือนี่ชาวเมืองชีพ กันแล้วควันกินหัวบ้านมีได้พวกชาวเมือง จะได้กับชาวเมืองนี่จะได้เป็นราชินีก็เรียกราชินีเป้า แม่เอ้ยฉันแกไก่ตายโอ้งก่อยเล่ ซึ่งทีนี้ม่อมปล่อยไปก็ต่อไหนคะ สู้ขอใครอ่ะเอ็นม่อมปอบอกมีเอาชาติอีเป้า แกนี่เป็นใครเดินไปกินดิบังอาจไหนได้กันแล้วควันกินหัวป่านมีตายโอ้งได้กันแล้ว มาจ่ายได้พัวไม่กันแล้วไป ออกเดินทางติดตามธิดาสาวเราไป อักธิดาสาวเป็นอะไรเป้าเฮ้ยมึงนี่ตาย นั่นนี่ตกลงควันกินหัวป่านมีตายโอ้งนะ แต่ตามใจนี่ตายมันเพื่อจะน่าป่วยได้ทุกคนแต่ใจมองมองไม่ไม่เพชรเพชรมันจะน่าได้คอยเล่ งอนด้วยคิดถึงแม่หรือที่แก่กาย คิดถึงแม่ที่แก่กายไงแทบรุน แสนงานดูในจิตลูกได้แต่คิดควันงา งานตันยังไม่ตายไว้ชีว่า ลูกจะไปมาพระบิดานาแม่นาที่นาคร ลูกคาดแม่เหมือนคนแก่ที่คาดเมีย จิตใจเปรียปากายตอนนี้ก็ยายพอ บุกป่าน้ำปลึกปองเด่นดงดอนกอดแรงได้นอนไปปอบใจ ตอนนี้ที่ใครทัน กอดแรงได้นอนไปปอบใจ ไอ้ที่ใครทัน พี่ชายแล้วผู้ชาย พี่บ้าคะที่เราจะเจอผู้คนแล้วค่ะสวัสดีจ้ะพี่อ๋อสวัสดีจ้ะน้องสาวที่จริงเดี๋ยวน้องจะได้พบผู้หญิงอีกแล้ว งอเงินใบหน้าเป็นทะเล งอนี้บุเพสันนิวา เงินใบหน้าเป็นทะเลในบุเพสันนิวาส ร่างข้ามชาติเขาไว้ ดาพี่นาได้มองเห็น ไปนอกจัวแต่ในนอกพอประเด็นว่าก็เป็นใจในควัน หน้าฟ้าหน้ากันรอฟ้า พี่บ่าวช้า ใจค่ะไปเจอผู้คนเลยค่ะ แกตาคนเลยค่ะเลยรู้กันแล้ววันนี้หน้าลูกครึ่งเป้กะ แม่เอ้ยหน้าไม่รู้ครึ่งกินครึ่งรักไงจึงนะ กูก็ไม่มั่นใจพอดี ลูกครึ่งไงมีทราบไปจีพี่ตันแหล่ดีแต่กะปรากฏหน้าครึ่งพี่ครึ่งคนนั่น หน้าได้โร่แล้วเด็ก ตรงใจหน้าครึ่งครึ่งก้อนก้อนแล้วแหละ ตามได้แต่เขาก็มาเตะเปลวน้อยกันค่ะจ้าตรงแล้ววันนี้ยังลบไม่หมดเลยอยู่ โอ้ยเปรตนี่ เซยผมแล่ว่าเราเป็นเปรตกัน สวัสดีจ้ะคุณพี่โอ้สวัสดีจ้ะน้องสาวตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะปากกาทิพย์นะคะปากกาทิพย์ค่ะพี่ อ่าน้องเจ้าคนหลังเจอหรือน้อง ช่วยเหลือเนี่ยดิ ไม่รู้ช่วยเปล่าเหมือนเปรตอยู่ กำช่วยเปรตเปรตนะ น้องเจ้าคนหลังเจอหรือน้อง
เลย
ฉันชื่อเปาค่ะอ๋อน้องเปาไม่รู้เปาเสื้อเปากางเกงด้วยนะไอ้ เซยแต่เปาเสื้อมันช่องแรงนะ
อ่า
เอ๊ะเธอจะไปไหนไม่ทราบ
นายทวีศักดิ์รักประทุม ช่วยมาพี่ชายที่ลั่งดงนั่งด้วยนะครับมีธุระด่วนทวีศักดิ์รักประทุมนะครับ ขอบคุณ
เธอจะไปไหนอ่ะ ฉันออกเดินทางติดตามสืบหาเสด็จแม่ ที่คุณพี่นี่ชื่ออะไรไม่ทราบไหมจ๊ะ ผมเหรอฮะก็พี่ผมชอรคาครับพี่ไทยแล้ว พี่จรกาทำไมพี่หล่ออย่างเงี้ย ผมเถอะนะหล่อก็พี่อาต้อย คิดไม่ไหววะอะไรเจ๊เออเมืองไทยเออ เสยแล้วมึงแหละเราเดินตาคนมากี่แสนคนแหลมก็ย้อนย่อว่าล่อ มาพอพี่เต้านี่ย่อไว้เพรสนี่ว่าล่อ กันในปีนี้ล่อแล้วกูไม่ได้รับอะไรเอก มึงเออกันในไอ้นี่ล่อกูยังน้อยๆมาลิ้วเตอวะ ลิ้วเตอหัวเด้อมึง นี่มันพันพึกที่วะ มาย่อยเพรสนี่ล่อ วิทายแล้ว นั่นคุณลุงข้างหลังนี่ชื่ออะไรไม่รู้ ซอยพร้อมกับกูลุง ทราบว่าลิ้วเตอวัว นี่คุณพี่กันเดอในข้างหลังสุดนี่ชื่ออะไรผมเตงกับโอ้ฮัน ใครเตงเรียกลุงได้เรียกพี่ได้ดีเด้ เนี่ยกูความตกลงนี้แล้วไอ้จริง ก็บอกแล้วหน่อยเออว่าเหล้าก้าววันอยากแก้ก็แรง กินเหล้าก้าวนี่มันแก้เร็วเมื่อไม่กินเหล้าก้าวก็เบอร์แก้ กูกินเพอ เมื่อกี้จะล้อเล่นนะคะที่เรียกคุณลุงอ่ะคุณพี่คนนี้ชื่ออะไรอ่ะอ๋อเน่เน่ไอ้ นวลลงเดี๋ยวนะ ไอ้หนุ่ยดังกับคนยิ่งแล้วก็ก็เกรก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 ก็ได้นะมันแรงหน้ากว้างมันได้เด้งคนยิ่ง มึงเออมึงเก่งแกงตั้งเกเรแต่ก้าวแก่คนยิ่งมันพิษกับก้าวแก่บ่มองเลย เสยก้าวแก่บ่มองว่ามิ้นเหมือนเชียงลง แต่จะเดินแก่ได้ก้าวมามั่มแล้วเจ้าว่าอ้อมตุ๋ยไม่รู้ตุ๋ยนะ ทีนี้พี่จรการพี่จะไปไหนจะเดินทางเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนเลยนี่เป้าจ้า สวัสดีค่ะ ฉัน ฉันยอมผู้ชายคนนี้เป็นผัว โอ้นี่ของยิ่งหอยเปรตนี่เป็นผัว ค่ะแล้วไปตำเปรตไปยอมเหมือนเปรตอยู่ค่ะ แต่แล้วไปตำไรยังไงตอนหน้าเหมือนเปรตอยู่แต่แต่คนล่างหลังก็ไปเอ้ยโยมเหมือนวัวอยู่ เนี่ยเนี่ยวัวตัวนี้ในเปรตที่ขึ้นมึง โอ้ฮาน อืดอืดไม่รู้อืดอืดนี่ กูปีในตรงมาเดือดใช้ ยาวเลยค่ะบนนี้โยมันเปรตนี่ค่ะ นี่ป้าจ๋าจริงไม่รูปร่างข้างนอกก็น่าเกลียดน่าชังเนี่ยที่ข้างในก็มีรูปทองโอ้นี่ไม่ความว่าวันนี้โยนี่ครับค่ะ อันนี้แม่บอกว่าเราอยู่ในกราฟไปเลย น้องจระกาถึงว่าประนกเหมือนเปรตวันนี้ประนในนี่มีรูปทองผมก็เหมือนกันน้องจึงประนองเหมือนวัวปะเนียน้องก็เดี๋ยวประนยันเหมือนครูหอยบาทหลวก ไอ้ต่ำตาของกูใจกันแล้ว แล้วมาเดี๋ยวลอกเด็กโยนในกราฟ ต่ำเต้าถูกเรื่องนี่มั้ง ทีนี้พี่เองก็อยู่ในกราฟพี่ ไม่น้องของพี่ไม่กราฟเหรอ กราฟเกรดเปลือกเปรตพินชาติเลย หนังหลายได้ดิ กูก็มาเดี๋ยวออก ยังก็ยังไม่ก็ไม่ พี่เหยาด้วยค่ะพี่จินรักเขาค่ะพี่ พี่เจรกาครับผมพี่รู้ไหม ตั้งแต่วินาทีแรกที่ประกาศทิพย์เห็นหน้าพี่แล้ว เป็นยังไงไม่ทราบ คือไปว่าทิพย์ <laughs> ทิพย์ทิพย์ไม่รู้ อะไรล่ามเนี้ยวปลือ เซยเห็นว่าไม่รู้อ่ะก็ว่าไม่รู้ไม่ใช่ไม่รู้ ไม่รู้ไม่แต่เดี๋ยวกูเตรียมจ้างก็ไปตรงกันอยู่ จ้างได้ก็ตรงกันกับช้างทองอะไรเนี่ย ก้าวเรียกว่าก้าวกูตายไม่รู้ คือประกาศทิพย์ ทิพย์รักพี่ค่ะ คุณประกาศทิพย์คุณนี่รักผมใช่พี่ นี่หนุ่ยผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่ารักเรานี่หนุ่ย เรายันในบึ้มหัวใจปากดำ เขาก็ใจกูไม่หมายเหรอ ว่าหน้าเราบุปลอกรู้นี่ พี่นี่คิดว่าผู้หญิงคนนี้เหมาะสมเป็นคู่ชีวิต ผมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์กับแต่ผมว่าไม่สมควรแต่ผมว่าสมควรผมว่าไม่สมควรครับ เอ้า เหตุผลของพี่หนุ่ย ที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้เหมาะสมเป็นคู่ชีวิตผมเหตุผลเหตุผลผมก็ไม่มีได้มากหรอกคือผู้หญิงนั้นยากนักที่เธอจะบอกรักใครเขาจะคนครับ ที่ถ้าเธอรักใครแล้วแสดงว่าเธอรักจริงครับ ทีนี้คนตาคนแก่ก็ได้กล่าวแล้วการที่เรางอเมียนี่น้องเอ้ยเอาคนที่เขารักเราอย่าเอากับคนที่เรารักเขาทำไมนี่คือจะได้กับคนที่เรารักเขาเขาไม่รักเรามันอยู่กันยากเนาะเราต้องงอนอเขาแต่ถ้าได้กับคนที่เขารักเราต่ำหรือก็ได้เมาแปดเดือนไม่ลบก็ได้ครับ เขาก็ปลามีเมาทิ้งเดียวนะ ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันก็บอกกับตนบัดนี้แสดงว่าเธอรักตนเธอรักตนจริงครับ พี่นี่คิดว่าเช่นนั้นครับ ทีนี้เหตุผลของพี่เจเหตุผลผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกมันไกลๆกับก้องไอ้หนุ่ยนั่นแหละคือผู้หญิงนั้นยากหนักที่เธอจะบอกรักกับใครสักคนแต่นั้นไม่ถึงผู้หญิงที่ดีครับ ผู้หญิงที่ดีถึงแม้ก็จะรักผู้ชายจะเพียงได้ก่อนจะไม่ปรีปากบอกให้ผู้ชายรู้ดอก
สวัสดีครับผม จะจบกดไลค์จะถูกใจกดแชร์ครับผม สวัสดีครับผม